มีของอยู่ในถ้ำแล้วเราจะทำยังไงต่อล่ะขอรับท่านขุน
กับผมว่ารอท่านเจ้าเมืองก่อนดีกว่าขอรับท่านน่าจะใกล้มาถึงแล้ว
ดี เพราะเราต้องจับให้ได้ทั้งคนทั้งของคนพวกนั้นมา หัวหมูเข้มจะซุ่มอยู่ถ้ากลับมา เราก็ลงมือทันทีเลย ท่านเจ้าเมือง
เป็นยังไงบ้างคุณทองจันทร์พันสอน
แกผมให้หัวหมูเข้มไปสอดแนมแล้วขอรับ
ท่านเจ้าเมืองขอรับ พวกมันมากันครบแล้วขอรับเวลานี้เข้าไปในถ้ำหมดแล้วขอรับ
ดี กุมารทอง เจ้าเข้าไปดูทางนี้ทีไล่ให้พ่อ แล้วรอฟังคำสั่ง
จ้ะพ่อ
ไปได้
ท่านเจ้าเมืองขอรับ ถ้ำนี้มีทางออกสองทางข้างหน้าและข้างหลังทะลุถึงกันได้ขอรับ
งั้นเราแยกย้ายกัน พันสอนหัวหมูเข้มพวกเจ้าอ้อมไปทางด้านหลัง ส่วนข้ากับคุณทองจันทร์จะเข้าทางด้านหน้า
ขอรับ
ขอรับ
ไปได้ ท่านขุน
ขอรับ
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นๆ